วิธีเช็คอินบ้านจ่ารีสอร์ทณเขาควง อันดับแรกเข้าแอป เฟซบุ๊ก ครับ เข้ามาแล้วกดปุ่มสีเขียวนะครับ ที่เป็นการเพิ่มรูปภาพครับ หลังจากนั้นให้เลือกรูปภาพที่เราต้องการตามใจชอบเลยนะครับ จะเลือกกี่รูปก็ได้ เลือกเสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จแล้วให้พิมพ์ข้อความครับ กดตรงบอกอะไรสักหน่อยเกี่ยวกับรูปภาพเหล่านี้ แล้วพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยครับ พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วกดปุ่มปักหมุดสีแดงนะครับ ที่ช่องค้นหาให้กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับ บ้านจ่า เว้นวรรค รีสอร์ท รีสอร์ทใช้ตอเต่าสะกดนะครับ ณ เขาควง หลังจากนั้นให้เลื่อนดูครับ ให้ดูที่คำว่าบ้านจ่ารีสอร์ทณเขาควงที่มีภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเห็นแล้วก็ให้กดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะเห็นว่าที่หลังชื่อของเรามีขึ้นว่าอยู่ที่บ้านจ่ารีสอร์ทณเขาควงนะครับ เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของโพสต์ทั้งข้อความที่ต้องการและรูปภาพแล้ว ให้เรากดที่คำว่าโพสต์ได้เลยนะครับ หลังจากกดโพสต์แล้วรอสักครู่ก็เป็นอันเช็คอินเรียบร้อยครับ